วันนี้เอาใจคุณผู้ชมที่มีเงินฝากในธนาคารโดยเฉพาะค่ะถ้าจำกันได้นะคะเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วมีประเด็นใหญ่ทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคาร TMB ที่ลงเหลือ 0% นะคะแล้วก็เป็นที่มาของหลายประเด็นหนึ่งในนั้นก็คือตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละค่ะเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราเอาเงินไปฝากกับธนาคารพาณิชย์นะคะผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยที่เราได้ตอนนี้เฉลี่ยบ้านเราอยู่ที่ 0.5% นะคะถามว่ามากน้อยแค่ไหนเพียงพอไหมทันเงินเฟ้อหรือเปล่าคำตอบขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเองนะคะแต่นี่คือต้นทุนของธนาคารพาณิชย์เพราะว่าพอเราฝากเงินกับเขาเขาก็เอาเงินส่วนนี้เนี่ยแหละไปปล่อยกู้ต่อและนั่นคือที่มาของตัวเลขต่อมาดอกเบี้ย MRR ค่ะนี่คือกำไรหรือว่ารายได้หลักของธนาคารพาณิชย์เลยนะคะเขารับเงินฝากจากเราไปให้ดอกเบี้ย 0.5% แต่พอเราอยากกู้เงินต้องเสียดอกเบี้ยให้กับธนาคารพาณิชย์ 7.62% โดยเฉลี่ยนะคะส่วนต่าง 7.12% ไปไหนก็ไปอยู่ที่แบงก์หรือว่าธนาคารพาณิชย์นี่แหละค่ะเพราะว่าเขาก็จะต้องไปดำเนินธุรกิจของเขานะคะแล้วก็เป็นค่าบริหารจัดการถามว่ามากน้อยหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการบริหารของธนาคารและสุดท้ายก็ต้องมีกำไรกลับมาให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนั่นเองนะคะนี่เป็นประเด็นต่อเนื่องหลังจากที่ธนาคาร TMB หั่นดอกเบี้ยออมทรัพย์เหลือ 0% ในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้สุดท้ายจะกลับลำนะคะมาให้ดอกเบี้ยระดับเดิมที่ 0.125% แต่ก็ถือเป็นการตั้งคำถามของใครหลายคนทีเดียวว่าทำไมดอกเบี้ยต้องเหลือ 0% ด้วยแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่านี่ไม่ใช่ที่เดียวในโลกที่ให้ดอกเบี้ยต่ำแบบนี้นอกเหนือจากนี้ดอกเบี้ย 0% จะอยู่กับเราแน่นอน
เพื่อให้ทุกวินาทีของคุณไม่เสียเปล่า
ไม่ช้าก็เร็วค่ะ โดยย้อนกลับไปช่วงสายของวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนนะคะธนาคารทหารไทยประกาศปรับลดดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปจาก 0.125% มาเหลือ 0% นะคะเป็นธนาคารแรกในบ้านเราเลยที่นำร่องลดดอกเบี้ยเงินฝากต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินของไทย
เพื่อให้เวลาในหนึ่งวันของคุณได้ใช้อย่างมีความหมาย
และระบุว่ามีผลไปแล้วตั้งแต่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่แล้วไม่ทันไรนะคะพอถูกแชร์ในโลกโซเชียลมหาศาลนะคะช่วงบ่ายวันเดียวกันคณะกรรมการของธนาคารทหารไทยก็เลยประชุมด่วนค่ะทบทวนการปรับลดดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ที่เหลือ 0% ให้กลับมาอัตราเดิม 0.125% เพราะว่ามีคนเรียกร้องมากทีเดียวนะคะและการลดดอกเบี้ยเหลือ 0% นี้เป็นการตัดสินใจของฝ่ายปฏิบัติการโดยไม่ได้เสนอให้กับบอร์ดได้พิจารณาก่อนและหากจากวิเคราะห์นะคะว่าการปรับลดดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เหลือ 0% เกิดจากอะไรปัญหาหลักมี 2 ปัจจัยด้วยกันค่ะ1คือปัญหาสภาพคล่องและ2คือพฤติกรรมของเราที่เป็นผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเป็นแบบดิจิทัลมากขึ้นค่ะโดยนายอมรเทพจวลานะคะผู้อำนวยการสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยให้ความเห็นค่ะว่าตลาดการเงินไทยเนี่ยกำลังติดกับดักสภาพคล่องนะคะ นี่คืออะไรอธิบายง่ายๆแบบนี้นะคะก็คือเงินฝากมากกว่าเงินกู้นั่นเองเงินฝากคือต้นทุนของธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีอยู่ล้นระบบเลยทีเดียวค่ะแต่เงินที่ปล่อยกู้ที่เราเนี่ยไปขอสินเชื่อจากแบงก์นั้นถือว่าไม่ได้มากนักนะคะทำให้ธนาคารมีต้นทุนที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากให้กับคนทั่วไปมหาศาลเขาก็เลยต้องหาวิธีลดต้นทุนดอกเบี้ยเงินฝากลงแต่ธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งก็มีการนำเสนอเงินฝากอื่นๆนะคะที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าออมทรัพย์อยู่แล้วอย่างเช่นฝากออมทรัพย์พิเศษฝากประจำหรือรูปแบบของประกันหรือตราสารหนี้ค่ะนั่นคือเรื่องของสภาพคล่องส่วนเกินนะคะส่วนประเด็นที่2คือการเปลี่ยนแปลงของ digital banking รวมถึงพฤติกรรมของเราๆที่เปลี่ยนไปใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่า PC ในการโอนฝากหรือว่าจ่ายเงินมากขึ้นนะคะจึงทำให้เป็นไปได้ที่การลดดอกเบี้ยเงินฝากก็จะมากับการผลักดันให้ลูกค้าหันมาใช้บัญชีดิจิทัลซึ่งดอกเบี้ยจะดีกว่าด้วยต้นทุนของธนาคารก็ไม่สูงนะคะเพราะว่าไม่ต้องมีสาขาไม่ต้องมีพนักงานมาคอยบริการเราทำธุรกรรมโดยตรงได้เลยนะคะมีแค่ระบบที่เซตไว้อย่างดีเท่านั้นและยังสามารถทำธุรกรรมได้สะดวกรวดเร็วอีกด้วยค่ะ ในอนาคตมีบางท่านบอกไว้นะคะว่าเงินฝากที่เราเนี่ยฝากผ่านโลกของออนไลน์นะคะจะมีดอกเบี้ยสูงกว่าที่เราไปฝากหน้าเคาน์เตอร์ซึ่งเราก็ได้เห็นบ้างแล้วในบางผลิตภัณฑ์อย่างเช่นมี by TMB นั่นเองค่ะ Smart Biz นะคะก็เลยไปรวบรวมดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารพาณิชย์มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะว่าแต่ละธนาคารเป็นอย่างไรกันบ้างเฉลี่ยแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.5% ค่ะส่วนธนาคารขนาดกลางนะคะทหารไทยให้ดอกเบี้ยออมทรัพย์ต่ำที่สุดค่ะ 0.125% กรุงศรี 0.3% สูงสุดคือ Standard Chartered นะคะให้ดอกเบี้ย 0.25 ถึง 2.5% ทีเดียวขึ้นอยู่กับเงินที่ฝากแต่ว่าธนาคารเล็กลงมาหน่อยนะคะทั้งธนชาติทิสโก้เกียรตินาคินให้ดอกเบี้ยประมาณ 0.4 ถึง 1% ค่ะ อีกหนึ่งข้อสังเกตที่นำมาฝากกันก็คือส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้นะคะซึ่งหากเทียบกันแล้วอย่างที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่านี่คือตัวเลขดอกเบี้ยเงินฝาก 0.5% นะคะส่วนดอกเบี้ยเงินกู้ 7.62% นี่คือค่าเฉลี่ยนะคะที่กำไรที่ 7.12% คือเอาเงินกู้ไปลบเงินฝากตกเข้ามาถึงท้องของธนาคารพาณิชย์นั้นถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงทีเดียวเมื่อเทียบกับหลายประเทศนะคะบางประเทศในส่วนต่างหรือว่าที่เขาเรียกกันในภาษาอังกฤษว่าสเปรดเนี่ยอาจจะอยู่แค่ 1 2 3% เท่านั้นเองบ้านเราเนี่ยถือว่าสัดส่วนที่เป็นส่วนต่างนั้นสูงทีเดียวนะคะแต่ว่าเราก็ได้ยินคำอธิบายนะคะจากธนาคารพาณิชย์ว่าเขามีต้นทุนในการดำเนินการที่สูงนะคะโดยเฉพาะบรรดาสาขาต่างๆที่ต้องเปิดตามพื้นที่เพื่อจะให้บริการกับลูกค้ารายย่อยนั่นเองค่ะ